เนี่ยครับ เท้าเราเนี่ย ข้างซ้ายขวามันจะไม่ค่อยเท่ากันเลย โอ้โห
ดังเป๊ะเลย
มีเสียงแป๊ก นี่ลักษณะเป็นผ้าคล้ายๆผ้ายืด
หนึบเลยเนาะ
หนึบครับ
หนึบข้อเท้าเลย
มันจะยืดตามข้อเท้าเรา ก็แน่นดีครับ
กระชับเนาะ
ครับ
คิดว่าเล่นไปเดี๋ยวก็ยืดอีกนิดนึง
คิดว่า แรกๆน่าจะต้องปรับสัก 20 นาที 20 นาทีได้ต้องปรับ ดูนิดนึงโทษนะครับ
พรุ่งนี้ไปเร็วๆหน่อยแล้วไปวอร์ม
พรุ่งนี้จะไปตั้งแต่เที่ยง
<laughs> วอร์ม
ครับก็
3 ชั่วโมง
ดีครับความรู้สึกถึงจะแพงแต่ว่าคุ้ม
คุ้มเนาะ
ครับ เพราะว่าเดือนนี้น่าจะกิน
ปีใหม่
2 in 1 ครับ
มาม่าไปก่อน
ก็ มาม่าครับหมดแล้วครับ ถือว่าดีโอเค
โอเคนะครับ
ครับชอบ
ใส่ได้ชอบเลย
อันนี้เป็นคู่แรกที่ผมใส่เป็น Predator นะครับคือไม่เคยใส่ Predator สักครั้งหนึ่งครับ
Predator คู่แรกเลยเนาะ
ครับ คู่แรกในชีวิต เป็น Predator ปกติเมื่อก่อน ก็มิซูโน่อัมโบ แพน <laughs> มีแพนมาด้วย
แต่เล่นท็อปตลอดเลยเนาะ
แล้วก็ ครับแล้วก็จะเป็น อะไรนะ พูม่า
พูม่า โอเคเดี๋ยวคลิปนี้จบเท่านี้ก่อนนะครับ
โอเคครับขอบคุณครับพรุ่งนี้เจอกันครับ ชอบ